สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาติดตาม New1Today ค่ะ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 30 เมษายน 2556 นะคะ วันนี้อยู่กับคุณรณชาติบุตรแสนคม ดิฉันณัฐพัฒน์จรงพัฒนานนท์ค่ะ ไปดูงานสถาปนิกกันบ้างนะคะคุณสมิตรโอบายวาทนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ก็บอกว่า
ครับ
การจัดงานครั้งนี้ได้เชิญกลุ่มผู้ประกอบวิชาชีพสถาปนิกจาก 6 ประเทศค่ะ ประกอบไปด้วย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ พม่า ลาว เกาหลี และญี่ปุ่น มาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ระหว่างกัน พร้อมกำหนดจุดยืนร่วมกันว่าสถาปนิกจะมีบทบาทอย่างไรเมื่อเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ
ผมว่ามันมีความรู้ที่เราเรียนจากกันและกันได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่การพัฒนาไปในเชิง modernize ไปทางสมัยใหม่เนี่ย เราอาจจะได้เปรียบบางเพื่อนบ้าน2-3ประเทศที่เขาเปิดประเทศหลังเรานะครับ อันนั้นเราก็จะช่วยกัน แต่ในเรื่องวิชาการความรู้ที่สั่งสมกันมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวพม่าหรือเวียดนามเนี่ยเขามีของเขาอยู่แล้ว เราก็ไม่กล้าไปบอกว่าใครจะมาเรียนรู้จากเรานะครับ
ด้านนายรัชชชมพูนิชประธานจัดงานสถาปนิก 56 ก็บอกว่างานสถาปนิกสยามปีนี้หลายบริษัทวางกลยุทธ์เปิดตัวสินค้าใหม่ๆ ให้เลือกกันอย่างจุใจ สอดรับกับสถานการณ์โลกไร้พรมแดน และการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนทำให้เกิดการแข่งขันทางเศรษฐกิจเข้มข้น ผู้ประกอบการสถาปนิกจึงควรแบ่งปันองค์ความรู้ระหว่างกันและคืนกลับสู่สังคมค่ะ
Borderless ในวงเล็กๆ ก็คือในวงอาเซียน ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในอย่างแน่นอนในอีก 2 ปีข้างหน้าตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วแน่นอนในส่วนของวิชาชีพสถาปัตยกรรมเนี่ยซึ่งเป็น1ใน 7 วิชาชีพนำร่องนะครับที่จะมีผลกระทบจะต้องมีการเตรียมพร้อมมีการเตรียมตัวในการที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับซึ่งมันจะมีผลเกี่ยวเนื่องกับสังคมไทยอย่างแน่นอนตรงนี้ การแข่งขันทางธุรกิจ การแข่งขันทางเศรษฐกิจมันจะเกิดขึ้นเป็นผลพวงมาจากภาวะ borderless ไม่ว่าจะเป็นวงเล็กหรือวงใหญ่
สำหรับงานสถาปนิก 56 ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมที่ศูนย์แสดงสินค้าเมืองทองธานีค่ะ ทั้งหมดคือรายงานข่าวจาก New1Today ประจำค่ำคืนนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คุณรณชาติดิฉันณัฐพัฒน์รวมถึงทีมข่าวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ